ว้าวว้าวว้าวดึงดึงสาวสาวสาว สาวสาวสาว ว้าวใหญ่อยู่ครับผมใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โยกโยกโยก เรียบร้อย ได้แล้วครับเนี่ย ปานกลางนะ ปานกลางไอ้ดุกไอ้ดุก
โอ้เข้าไปลึกเลย
โอ้เข้าลึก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  เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งของเราวันนี้ เมื่อกี้นี้ไอ้ดุกตัวใหญ่นะไป
เข้าไปลึก
ลึกเหรอ
เข้าไปลึก
เข้าลึกต้องตัดเลยว่าแบบนี้
ตัดเลย
โอ้ เข้าลึกเข้าลึกครับปลาดุกปลาดุก กึ๊บ